ไหนดิ
ไปไหนอะ
ถิ่นเดิมหรือไง
ทินเดอร์บาเราช่วยลงด้วยครับ ตัดมาร์คสามตาละไม่ลงเลยสักจุด
งั้นงั้นลงที่เดิมแล้วลงอันนี้ของแท้ละ ลงแล้วไปตรงคอปเตอร์แล้วลงไปชั้นล่าง
งั้นเดี๋ยวแม่งลงไปคอปเตอร์ไปดูนะ
เอ้ยอันนี้ของแท้
พอถึงจุดจุดหนึ่งแม่งจะลงเข้าคอปเตอร์ไปเลยเว้ย
ลงเข้าคอปเตอร์เลย
อ่ะแล้วบินออกฮะ
ใช่
จะลงทำไมวะเนี่ยรอบเนี้ย คอปเตอร์ไม่มีด้วยรอบเนี้ยเอามีเฉย
ไม่ลง นี่ ลงลงไปแล้วก็เข้าไอ้นี่เลยนะ เอา ลงกูจะลงไปเอาปืนอ่ะแต่ต้องเจอไอ้ตัวอีตัวผู้หญิงก่อน แม่งมีคนลง
ปืนอะไรวะมันต้องน่าสนใจขนาดต้องลงไปเอาเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเจอละ
นั่น
กูเล่นอยู่บนหัวกู
กูก็อยากจะช่วยอยู่กูก็ไม่รู้จะทำยังไง
แม่งมันหยิบได้ปืนกูแต่กูได้กระสุน
เออ
กูได้กระสุน
สัตว์ลงมาเพื่ออะไรเนี่ยลงให้บอทยิงเล่นเนี่ย
อย่างที่อะไรเมื่อกี้ลงมาแล้วแม่งได้ปืนก่อนกูไอ้สัตว์แม่ง
แหมมึงลงมาได้ปืนเนี่ยกูลงมาโดนบอทยิงนี่ไง
อ๋อมึงตายแล้วเหรอ
ตายโดนบอทยิงอ่ะ
ยัง
แม่งลงมาทำอะไรวะเนี่ย
ตรงนี้มันยากอยู่นะ
มีคนลงต้องได้ปืนแล้วค่อยล็อกเข้าไปเข้ามาในบ้านกูก็ตายเลยอ่ะ
ไอ้พวกไอ้เหี้ยนี่มันหิวกระหายกันนี่ว่ะ ไม่ไหวถ้าพวกเซียน
แม่งต้องลงลอกนอกแล้วเข้าไปเข้าไปในตึกเข้าไปตึกแม่งบอดเพียบเลยครับ
ห้องเดิมมั้ยล่ะบ้านเดิม
ว่าเดิมตรงไหน
ไอ้ไอ้ ที่มีตู้เยอะๆอะที่เราไปอ่ะที่เจอบอทอ่ะ บ้านสปาที่มันมีอ่างว่ายน้ำ
มีอีกแล้วอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย บ้านเนี้ย เออเนี่ย เออเนี่ยถูกละ
ได้
ตรงนี้กูยังไม่เปิดเลยนะแมปตรงเนี้ยลงตรงนี้ดีป่าวะ
ไปปะล่ะก็ไปก็ได้
เออ เนี่ยมีมีตรงนี้ที่กูยังไม่เปิดตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ยเต็มเลย
ถ้างั้นก็ไปแค่นั้นเอง
มาตรงนี้ก่อนแล้วเริ่มจากตรงนี้พิซซี่ เนี่ยท่าเต้นอะไรวะเนี่ยแต่ละคนแบบ สุดๆเยโต้มีท่ายกน้ำหนักด้วย เออ
อยากได้ตัวสลามมากกว่า
เออตัวสลามเฟี้ยวเลย ทำยังไงถึงจะได้ได้เหรอ
อยากรู้อ่ะ
เออ
งั้นมีบัตรเครดิตก็รูดไปเด็
เวน
อ้าวอยากได้มึงคิดว่าของมันฟรี <laughs> เขาให้มา
ไม่มี Battle Pass เหรอวะ Battle Pass ยังยอมยอมได้นะถ้าถ้าสลามเปิดกล่องนี่กูตาย หมดตัวแน่
อย่างนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยคุณลงเต็มเลยเหรอ
บ้านอะไรวะเนี่ยตุ่ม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 เดี๋ยวนะ
ไม่เอานะลงไปเจอบอท
เฮ้ยสไนไม่เอา โคตรเกลียดเลยเวลาเล่นก็เจอสไน ไหนว่าคนลงยังไม่เห็นคนเลย
นะที่เมืองที่กูอะลงหลายหลายตี
ไมตี้อะนะ
เออลงหลายตีเลยจ้ะ
แล้วทำไมตี้อะลงลงกันอยู่แล้วตรงนั้นอะ
โอ้ยนี่มันผับเนี่ยบ้านพักตากอากาศโอ้โหมันแดกกันเละเทะมาก
ถ้าไมตี้อะเยอะจริงคนอะ
โอ้แดนแดนแดน
เนี่ยเครื่องคาร์บอีกแล้วเนี่ย
ทุบได้ไหมกูจะได้ทุบ
ทุบได้ทุบไปเลย อยู่ชั้นล่างกันเนี่ย ทุบแล้วก็พกไปไหนก็ได้ แล้วก็หาไม้สักสามร้อยอันนะถึงจะได้นะปืนม่วง หาไม้หาอิฐหา หาเหล็กอะ
นี่คือห้องครัวเหรอเนี่ย ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรให้กูใช้เลยมึงไม่เล่นเหรอ
ไม่เล่นอันนี้เอาไปเหลือขวดหนึ่ง
เฮ้ยให้ดีๆดีวะอย่าปาให้กัน
หรือวันหลังก็โยนโยนลงน้ำว่ายไปเอา
โอ้โหแย่ว่ะ เอ้าไม่มีเหี้ยอะไรให้กูเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้ ไอ้สโนว์บอร์ดที่อะไรก็เล่นไม่ได้ใช่ไหม
สโนว์บอร์ดอะไรวะมีด้วยอ่ะ
เห็นมันแต่ใช้ไม่ได้งง
เฮ้ยโหหีบข้างนอกของเยอะแยะ อะไรวะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะป๊อแปะป๊อแปะไม่ได้ยิงกูใช่ไหม เนี่ย เอ็ม สี่
โอ้ ชอบเลย
เนี่ยถ้ามีของค้าปืนก็ฟาไปอย่างละสามสี่ร้อยถึงจะได้ปืนม่วงกระบอก
คือตกปลาดีกว่ามั้งเร็วกว่าเยอะ
ตกปลาอีกแล้วอ่ะ มันเร็วยังไงวะตกปลาบอกกูดิ
ชอบ เอ้ยมันได้ของม่วงของอะไรเยอะด้วย
โอ้โหตกทั้งเกมแม่งเวลาบวกมึงไม่เคยมีกระสุนเลยตอนนี้ มีแต่ปืน
ได้ปืนต้อง ต้องไปตกแบบไอ้นี่ใช่ไหมตกข้างนอกถึงจะได้กระสุน ไม่ได้ตกของ
เออมันต้องตกนอกวงแล้วนอกวงแม่งโอกาสได้ก็น้อย
ฟาร์มแล้วกัน
ทำไมลำโพงมันเป็นไม้วะ
แทนที่จะเป็นเหล็กที่อะไรก็ว่าไป เอาเป็นปลวกนะพังบ้านได้
เอาอยากได้ของดีเราต้องแทะบ้านนะ
กูทุบประตูเหล็กแต่กูได้กับได้อิฐ
เออเฟียวปะล่ะ อ่ะอยากได้ครับปืนใช่ไหม
อืม
เอาไป เนี่ย
โอ้โหฟาร์มมาให้ไอ้ห่าขอบใจมากเพื่อน ช่วยกันแทะบ้าน เล่น Minecraft แล้วไหนครับขุดดินได้ก็
<laughs>
น่าทำแบบ Minecraft ได้นะมันถึงขั้นเกมแบบเนี้ยแล้วอะ
มันก็ทำได้นะแต่มันไม่ถึงขนาดขุดได้มันสร้างบ้านได้อะไรก็ได้
เออ
พอยัง
เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยกูมีไม้เจ็ดร้อยอ่ะทำไมกูไม่ได้อิฐเยอะอะ
เอา อิดได้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ร้อยกว่าร้อยเจ็ดสิบ
บ้านนี้มันบ้านไม้ดิวะ
กูยังงงเลยกูทุบ ทุบพื้นมาโอเคได้ปู
จะแทะทั้งหลังเลยปะเนี่ย
เออให้หายไปให้คนหันมาอีกทีว่าเอ้าไม่ใช่กูจำได้ว่าตรงนี้มีบ้านไม่ใช่เหรอวะเออ
ก่อนมีบ้านนะวงกระบีบหัวขาดแล้วเนี่ย อ่ะมีให้แค่นี้กูโยนไว้ตามทาง
ข้างหลังลินเลยเดี๋ยวเราขับเรือไปดีกว่า ข้างหลังมีเรือ
อะไร ก็ได้ ไปไหนก็ได้
ข้างหลังมีเรือ
อ้าว
มา
Harvest Stone What the fuck quest เสร็จเฉยอะไรครับนี่ กูยังไม่ได้ยิงคนเลยเนี่ยกูยังฟาร์มของอยู่
กระสุนมัน กระสุนมันรูทไอ้นี่ไม่ได้เหรอวะรูทออกอ่ะ
รูดออก
เออรูทแบบเอ้า รูทรูทแบบว่า รูทออกมาแบบ ให้อันอื่นอะอะไรเงี้ย
ต้องไม่ได้ดิก็กระสุนนั้นไหนมันก็ใช้อยู่แค่สามแบบเองนะ กระสุนลูกซองกระสุนอะไรก็ใช้แค่เฉพาะปืนอะ
ไม่ใช่หมายถึงแบบรูท รูทนี่เนี่ยเออ
รู้อะไรอะ
เขาเรียกว่าไงวะ ให้ให้มัน สมมติมีทนายตกอยู่อย่างเงี้ย กูว่ามันต้องมีกระสุน
จะเอาแค่กระสุนจากปืนใช่ไหม
เออเออ
ก็มันก็รูทมาให้แล้วไง
อ๋อมันรู้ให้เองเลย
เออ มันก็มีติดจากปืนอยู่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือตอนแรกกระบอกหนึ่งมันอาจจะมาแค่สามสิบไงแล้วพอมึงเก็บปืนไปใช่ไหม
อืม
มันก็จะรับมึงเป็นร้อยสี่สิบร้อยสามสิบอะไรก็ว่าไป แต่พอมึงดึงออกมาก็เท่านั้นอะ หรือไม่ก็อาจจะไม่รู้ให้ปล่อยแม่ง งูมันจะเหยียบหัวอยู่แล้วเนี่ย เราอยู่ไหนเนี่ยถามจริงมึงยังฟาร์มอยู่กันเนี่ย
เออ เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวขับเรือไป
quest เสร็จรัวๆอะไรก็ได้มึงอย่าไปตีปั๊มก็พอ เคยลองตีหนหนึ่งนี่วิ่งตาแตกเลยจริงๆ ปั๊มแม่งระเบิดใส่หน้า
อ๋อ
กูคิดว่าแม่งไม่ระเบิดกูว่าเอ๊ะทำไมไฟมันขึ้นวะ เท่านั้นแหละ
เจอกันตรงนี้เลย
กูตีปั๊มใหญ่ไอ้ยี่แม่งระเบิดแบบ ทั้งแมปรู้อ่ะ
อ๋อ ไอ้ด่านไอ้ที่มันมี safety lock ที่ได้ของป่ะ ปั๊มนั้นป่ะที่มันมีพวก
มันมีปั๊มกลางเมืองทุกปั๊มอ่ะแต่แม่งมีปั๊มใหญ่ปั๊มหนึ่งอ่ะแม่งรู้กันทั้งเมืองเลย
เอ พีเนี่ย อ๋ออืมกูเพิ่งรู้ว่ามันระเบิดได้
กูก็เพิ่งรู้
เล่น
แป๊บนึงเหมือนได้ยินเสียง ปั๊มปั๊มระเบิดใส่หน้ากูอีกแล้ว
กูเลือดหมดแล้ววิ่งมา
อ้าว
แล้วมารับแล้ว
ไปไปไป เรียบร้อย
ต้องรอชาร์จแป๊บนึง กูจะตายแล้ว หาเบ็ดได้ที่ไหน
จะเอาเบ็ดอีกนะ โอ้ยหิวยาโว้ย เอาใจคอไม่หิวยาพุ่งไปเจอคนแบบตายเลยอะไรเนี่ย
เออ มึงมียาไหม
ก็ถืออยู่ที่มือเนี่ย จะโยนก็โยนไม่ได้ทีแว็กอยู่เนี่ย
แอบตรงไหนเนี่ยตรงนี้นะ ตอนนี้นะ
ได้
ขอขอยาหน่อย วงมันแรงว่ะ
มันก็ลดตามจำนวนนั่นแหละ ค้าปืนได้อย่างเดียวเราเนี่ย
ยังเลยขาดเหล็กอะมีแต่ไม้ไม้เป็นพันแล้วเนี่ย
ขาดเหล็กเท่าไหร่
นะ
อ่ะเอาเหล็กไป
ขาดเหล็ก เหล็กได้ละสามร้อยป่ะวะ เหลืออิฐ
มันยังเหลืออีกอะเอาอิฐไปอะ
อ่ะตั้งเลย
ไม่พอกูก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยแต่มึงจะทำปืนส้มอะ
ทำปืนอะไรเดีย
อะไรก็ได้ที่มึงคิดว่ามึงเล่นได้อะ เพราะ damage มันแรงเท่ากันอยู่ละ เฮ้ยเร็วเจอถังชิวขึ้นมาด่วน
เอาไรเฟิลอัพเป็นสกาไว้ สกาส้ม อีกนี่
เร็วครับชิวอยู่ข้างบนเร็วครับ
ชิวอยู่ข้างบนเหรอนั่ง
อยู่ข้างบนน่ะเราจะมาเอาชิวจะได้ไปต่อ
ชิวป่า
ชิวถังเนี่ยแหละ
ถังใหญ่อ๋อ โอ้ยังไม่เคยเจอถังใหญ่
ไม่เคยเจออ่ะกูเจอยันรถกูเจอเป็นรถบรรทุกเลย
ใช่เหรอโอ้โห
เออแบบทีเดียวแบบทั้งลงทั้งเลือดเต็มหลอดอะ
อย่างเฟี้ยว
เสียงแบบฟิงฟิงฟิงอยู่ไหนไอ้สัส
มีไฟ
อ้าวนิวแบ็กบีอิงเฉย เลเวลยี่สิบสามอ้าวมีชิวปลาทั้งนั้น
เก็บไว้ใช้ยามเขาขันไง
แต่ตอนเนี้ย เราทำอะไรทั้งเกมวะเนี่ย
ฟาร์ม
<laughs> ยังฟาร์มอยู่เลย
นี่กูจะเอาปืนส้มนี่กูต้องพยายามขนาดนี้กูตกปลาได้ปืนส้มมาไม่ดีกว่า จะเดินไปไหม
รอวงก่อนก็ได้เราไม่รู้จะไปไหนอ่ะ คนแม่งเหลืออยู่แปดคนนะคิดดูแล้วกันฟาร์มอ่ะ
โอ้โหเอ้ย
ฟาร์มจนเหลือคนแบบคนบวกอีกหกคนสุดท้ายอ่ะ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งเกมเนี่ย
เฮ้ยเรียนกูเจอ
เครื่องคราฟอีกแล้วอ่ะ
แมสเล่นวะ
มีอิฐไหม
มี เอ้า อีดเหรอกูมีหกสิบห้าเอง
อิฐ เอามาหกสิบห้าก็เอา
ขาดอะไร ตัวโคตัว
เอ้ยขาดอีกสิบเอ็ดอันมีไหม
อะไรอ่ะ
อิฐ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวไล่ขุดให้
ไล่ขุดอะไรขุดมา แม่งยังมีปืนเขียวอยู่เลยมันจะยืนฟาร์มเนี่ย ไปหาอิฐจากไหน
ยากว่ะอีก
หินอยู่ไหนหมด
เพราะว่าก้อนหิน อ๋อ
แม่งเหลืออยู่หกหกคนที่ต้องบวกยังไม่ทำอะไรเลย
โอ้ชิวเองว่าจะกลายเป็นที่หนึ่งอ่ะ
โอเคได้ละ เราไม้เยอะอะสร้างของแรก
เก่งมาก มันเป็นอีกเรื่อง
ๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวกระสุนแม่งไม่พอเวลาแม่งสร้างของ
เจอที่เด้งดึงอ่ะยังสนใจไหม
เก็บไว้อะ มันใช้ เอฟ ห้า อยู่แล้ว ที่ชิวปลาเยอะจังวะ มีหกอันเจอคนอ่ะ
เออ
โดดไปดิโดดสู้มันโดดสู้มันโดดสู้มัน ระยะไกลสู้ยากเหลือเกิน เรามีปืนดีพี่หาเราอ่ะ ไปดีกว่ากูคิดว่ามีที่โดด
หนึ่งนัดแตก
แจม เหลือเดียวด้วยเอ้ยสุรินทร์
มันตายได้ยังไงวะแล้วเพื่อนมันอยู่ไหนอะ
เพื่อนมันมันเออเพื่อนมันอยู่ไหน
มันต้องมีเพื่อนมันดิ เป็นไปไม่ได้เว้ยอยู่ๆแม่งจะไอ้นี่
แอบย่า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 ดู เสียงอะไรอ่ะ
โยนของอยู่ไง
เราอยู่ขอบไปวะ ใช้ใช้เด้งดึงแล้วบินได้ปะวะมันมีปะวะ
ไม่มีไม่มีไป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 วงแรงวงแรง อย่างน้อยกูได้ เอส เอ็ม จี มากูยอมทิ้งสไนเลยเมื่อกี้ เฮ้ยข้างหน้าอยู่นู่น อยู่นู่นอยู่นู่น มันอยู่นู่น
ในนี้
แม่งอยู่ที่บ้านเลย โอ้วงมันอยู่ฝั่งแม่งว่ะ ไปไปไป ประชิดประชิดประชิด เฮ้ยมันจะสลิกไปบ้านโน้นมันตัวเดียวมันตัวเดียวเร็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 ว
สุรินทร์ออกมาก่อนไม่ได้วะ
เฮ้ยมันโดนไปหกสิบแล้ว
กูโดนไปยี่สิบเอง
สร้างมั่วหมดเลยเนี่ย อยู่ไหนวะ
ไปตรงนี้แล้วมัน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 มีตัวบิน
โอ้โหเมื่อกี้ยิงไปโดนตั้งหกสิบ มีของม่วงอยู่ข้างในด้วยในบ้านเนี่ย เออเรามีไม้อะสร้างแหลกสร้างแหลก เนี่ยมันเหลือตี้เดียวเนี่ยเหลือขมันน่ะ
อย่าอย่าสูงเลยอย่าแตกเดินดีกว่า เดี๋ยวฟันนั่นเนี่ยแล้วก็ใช้ที่บินอ่ะบินขึ้นฟ้าหนึ่งที เอาอีพีเหรอ
เอาดิ
ไอ้สุรินทร์มันอยู่นี่ มีระเบิดอะไรปะ
ไม่มีไม่มี ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งลูกซองโคตรแรงเลย
Surin เดี๋ยวเพิ่งออกออกมาก่อน จบยาอยู่
โอ้ ยแม่งชาร์จแม่งชาร์จ ดูไว้ดูไว้ดูไว้กูจะพันเลือด โอ้โหเฮ้ยลูกซองแม่งแรงมากเฮ้ยมันจะตายแล้วขึ้นไปขึ้นไป เรียบร้อย
โอ้ยอะไรวะมันเล่นเก่ง
อยู่ลูกซองชาร์จสีทอง what the fuck
โอ้มันใช้ Assault Rifle ยิงกูอีกโหปืนส้ม
ปืนส้มมาแต่กูโดนลูกซองชาร์จอะสีทองอะ